สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายนันมาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนี่มาฮอดแล้วเด้ ถึงที่แล้วจ้าน้ำตกถ้ำพระคนหลายหลายขึ้นมาซื้อตั๋วแล้วพี่น้อง ตั๋วนี้ก็คนละห้าสิบบาทจ้า ผู้ใหญ่ห้าสิบไปแล้วจ้าขึ้นเรือไปแล้ว ยิ้มแบบมีความสุขขึ้นเรือฮอดแล้วเด้พี่น้องขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นทางไปทำน้ำตกถ้ำพระได้บาทนี่จ้า ย่างขึ้นมาเด้ทางก็อยากยากจักหน่อยทางธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะมาหอดดานคนละสามสิบบาทอีกเด้บาทนี่ มาหอดน้ำตกบาทนี่เฮา นี่ล่ะมองมีความสุขที่สุดพี่น้อง อยากมากคืออย่างนี้ยายนันมักคักคืออย่างนี้น้ำตกถ้ำพระ มาหอดแล้วมีความสุขกินข้าวจ้าซื้อแนวเขามากินเพิ่นบ่ให้อะ เพิ่นบ่ให้เอาเครื่องดื่มมาได้พี่น้อง นี่ทีเด็ดของน้ำตกถ้ำพระคือต้องกราบพระสไลเดอร์จ้ามาหอดสไลเดอร์เลยได้พี่น้อง โอ้ยนาเดียสไลเดอร์ มีความสุขที่สุด ยายนันมาแล้วเด้จ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วสไลเดอร์ยายโอ้โห สิ่งที่ยายนันชอบ มีความสุขที่สุดจ้าพี่น้อง คลิปหน้าเฮาสิมาออกกันใหม่เด้อบัดนี้เด้อยายนันไปใส่เด้อยายนันสิอัปเดตให้พี่น้องฟัง ให้มีเงินเงินสากรเงินเบิดแล้วจ้า สวัสดีบ๊ายบาย